ดูข่าวสารของคาร์ลอส บาเลบ้ากันหน่อยนะครับโอ้โหให้พี่ช่วยหรือเปล่านะครับมาอยู่กับพี่มา ปูดนะครับว่าไบรอัน เอ็มบรูโมนะครับกล่อมบาเลบ้าให้มาจอยที่แมนยูนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายงานข่าวนะครับก็ฟังไว้ก่อนว่าไบรอัน เอ็มบรูโมเนี่ยเริ่มปฏิบัติการภารกิจเอเย่นไบรอันโน้มน้าวคาร์ลอส บาเลบ้ามิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมชาติแคเมรูนให้ย้ายมาเล่นด้วยกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูข่าวสารกันเลยครับแข้งเจ้าของค่าตัว71ล้านปอนด์อย่างเอ็มบรูโมพยายามมีส่วนร่วมในการเสริมทัพให้กับทีมแมนยูนะครับ แม้จะเพิ่งเซ็นสัญญามาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ไม่นานเท่าไหร่ รายงานก็บอกว่าเอ็มบรูโมเนี่ยมองมิดฟิลด์วัย21ปีอย่างกับบาเลบ้าเนี่ยเป็นเหมือนน้องชายและพยายามชักชวนให้เขาย้ายมาเล่นด้วยกันในช่วงระหว่างพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมานี่แหละก็เหมือนพูดให้บาเลบ้าสนใจนะครับ แมนยูให้ความสนใจคาร์ลอสบาเลบ้าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไบรตันครับต้องการค่าตัวในระดับที่มากกว่า100ล้านปอนด์และยังคงยืนหยัดจุดยืนของพวกเขาอย่างเหนียวแน่น เอ็มบรูโมและบาเลบ้าครับเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนด้วยกันและทั้งคู่ต่างก็สนิทสนมกันมากนะครับ กองหน้ารายนี้ครับเคยปลอบใจบาเลบ้าและปกป้องเขาจากเหตุการณ์แฟนบอลบุกรุกสนามหลังจากที่แคเมรูนครับแพ้กับทีมรองบอลอย่างเคปเวิร์ดเมื่อเดือนกันยายนนะฮะ หากไบรตันสามารถขายกองกลางรายนี้ได้จริงครับจะนับเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่น่าประทับใจอีกครั้ง หลังคว้าตัวบาเลบ้ามาแทนที่มอยเซสไคเซโดซึ่งทำกำไรให้ทีมไปกว่า73ล้านปอนด์จากการขายไคเซโดไปให้กับเชลซีนะครับตอนนั้นคือราคาบ้าระห่ำมากๆคาร์ลอส บาเลบ้าย้ายจากลิวนะครับมาอยู่กับทางไบรตันด้วยค่าตัวเพียง23ล้านปอนด์และมูลค่าของเขาในตอนนี้เพิ่มขึ้นไปมากกว่า3เท่าตัวจากผลงานอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วแต่เปิดฤดูกาลนี้มาครับต้องบอกว่าบาเลบ้าฟอร์มตกนะทุกคน โอ้ตั้งแต่มีข่าวว่าแมนยูให้ความสนใจครับฟอร์มเป๋ไปเลยจนกุนซือไบรตันอย่างเฮอร์เซเลอร์เนี่ยยอมรับว่าบาเลบ้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลย นักเตะไขว้เขวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตั้งแต่มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจ นะก็ถือว่าโอ้โหต้องรอติดตามนะครับว่าแมนยูจะเอาจริงเอาจังมากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้เอเย่นไบรอันเนี่ยช่วยกล่อมละนะครับ อโมริมครับล่าสุดให้สัมภาษณ์ชี้ว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนแม้เซอร์จิมแรดคลิฟออกปากหนุนหลังนะครับ ฉะนั้นของรูเบนอโมริมครับกุนซือของแมนยูนะยืนยันสัมผัสได้ถึงแรงสนับสนุนจากเซอร์จิมแรดคลิฟที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าพร้อมให้เวลาคุมทีม3ปีถึงอย่างนั้นเขาตระหนักดีว่าในวงการฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนในวันถัดไป เมื่อเร็วๆนี้แรดคลิฟให้สัมภาษณ์ว่ารูเบนอโมริมเนี่ยควรได้รับเวลา3ปีเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นโค้ชอันยอดเยี่ยมจริงๆหรือไม่หลังจากนี้อโมริมเองครับยังบอกว่าโอมาเบราดา CEO ของสโมสรแล้วก็เจสันวิลค็อกผอ.กีฬาหนุนหลังเขาอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างไรก็ตามครับอโมริมเนี่ยตระหนักดีว่าฟุตบอลเป็นวงการที่เอาแน่เอานอนไม่ได้และผลการแข่งขันคือตัวตัดสินว่าสุดท้ายแล้วอนาคตจะเป็นยังไงนะครับอโมริมให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับในสุดสัปดาห์เขาบอกว่า เขาบอกกับผมอยู่ตลอดเวลานะบางครั้งก็ส่งข้อความมาหาหลังเกมแต่คุณก็รู้ผมก็รู้และจิมก็รู้ว่าฟุตบอลมันไม่ได้เป็นแบบนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเกมถัดไปคุณ control มันได้ไม่ได้เนี่ยแม้แต่เจ้าของทีมก็เถอะคุณ control วันถัดไปของฟุตบอลไม่ได้ผมทราบเรื่องนั้นแต่ก็ดีมากๆนะที่ได้ยินแบบนั้นแล้วจากที่มีข่าวลือข่าวอะไรต่างๆเนี่ยโอมากับเจสันก็พูดแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา อันดับแรกผมรู้สึกได้ถึงแรงสนับสนุนจริงๆไม่ใช่แค่คำพูดแต่พวกเขารู้สึกถึงสิ่งนั้นทุกวันและบอกอีกครั้งว่าบางทีความกดดันที่ผมมีต่อทีมเนี่ยหรือที่ผมเจอกับตัวเนี่ยมันมากกว่านั้นอีก ผมรู้ว่าจะต้องใช้เวลาสักพักแต่ผมไม่อยากคิดแบบนั้นผมบอกไว้ตั้งแต่ปีก่อนแต่แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ยินแบบนั้นผมว่ามันช่วยให้แฟนบอลตระหนักว่าฝ่ายบริหารเข้าใจดีว่าจะต้องใช้เวลาสักพัก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่ชอบแบบนั้นหรอกนะเพราะมันให้ความรู้สึกว่าเรามีเวลาให้แก้ไขผมไม่อยากให้มีความรู้สึกแบบนั้นในสโมสร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเกมถัดไป เป็นเรื่องที่ดีที่ได้รับแรงสนับสนุนแต่เราต้องพิสูจน์ด้วยว่าฟุตบอลนั้นมันจะเป็นยังไงโดยเฉพาะกับทีมใหญ่ๆพิสูจน์ว่าเราพร้อมคว้าชัยชนะในทุกสัปดาห์หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของรูเบน อโมริม ดูกันหน่อยนะครับโอ้โหทางด้านของเสี่ยหมูเวนรูนี่ส่วนแรดฟอร์ดครับ ห่วยเองอย่าโทษสภาพแวดล้อมทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองนะครับ ทางด้านของเวนรูนี่เสี่ยหมูครับตำนานแมนยูเนาะไม่เชื่อว่าสภาพแวดล้อมภายในสโมสรเนี่ยควรเป็นแพะตามคำบอกของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ แรดฟอร์ดเนี่ยยิงไป138ประตูจากการลงเล่น426เกมที่ลงสนามให้กับแมนยูปีศาจแดงนับตั้งแต่เขาเดบิวต์เมื่อปี 2016 แล้วก็คว้าแชมป์ไป5รายการ แรดฟอร์ดยิงไป30ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาล 2022-2023 แต่ไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งแบบนั้นได้อีกเลยและตอนนี้ก็ย้ายไปเล่นยืมตัวกับบาร์ซ่า แรดฟอร์ดเนี่ยอ้างว่าสภาพแวดล้อมที่มันไม่สม่ำเสมอเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากๆภายในโอลด์แทรฟฟอร์ดส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขา ล่าสุดครับทางเสี่ยหมูเวนรูนี่ก็บอกว่า ผมคิดว่าสภาพแวดล้อมมันไม่ถูกต้องก็ต้องไปดูกันอีกทีก็จริงแหละแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองด้วยหากคุณเล่นไม่ดีหรือคุณหลุดออกจากทีมไปจากนั้นผมคิดว่าการโทษสภาพแวดล้อมเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกก็ตามทีผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการที่คุณจะปรับแต่งตัวอะไรมากไปกว่านี้มันก็อยู่ที่คุณ ในแต่ละนัดเนี่ยเราได้เห็นเขาซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขาสามารถทำได้มากกว่านี้เรารู้ว่าเขาสามารถวิ่งได้เยอะกว่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมอะไรเลยผมอาจจะผิดก็ได้ผมชอบมาคัสมากๆนะทั้งการเป็นนักเตะและคนคนหนึ่งแต่ผมคิดว่าการโยนเรื่องนี้ไปให้คนอื่นเนี่ยมันง่ายกว่านะอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของเสี่ยหมูเวนรูนี่ได้สวดมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็บอกว่า คุณห่วยเองหรือเปล่าแล้วคุณมาโทษสภาพแวดล้อมมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะในมุมมองของแต่ละคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับ